สนับสนุนโดย ยาสีฟันดาลี่ ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
หน้าตาเหมือนอยากกินกันนะ
ครับ
เราไม่โดนใช่ไหมวะ
พวกเขาอะ
เอ๊ะเราโดนหรือเปล่านะ
ตอนนี้พี่น้ำต้องเป็นพี่ใหญ่โชว์
ฮะ
ก่อน พร้อม1 2 3โอ้โห
มันกินให้มันถึงแป้งข้างล่างสิ แป้งข้างล่างโยเกิร์ตอีกสักคำหนึ่ง
เฮ้ยแต่เขาเหมือนโบโซ่นะเขายังดูดี
อีก ครับผม
ผมจะมาดูคุณไงว่าคุณกินเป็นยัง
อีกสัก
เฮ้ยดูเฉย
ไง
อีกสักคำอีกสักคำอีกคำนึงคำนึงคำนึง
เดี๋ยวเมื่อย
โอเค พอน่ารักพอน่ารัก
หายใจ
เข้ารูจมูกเข้ารูจมูก
พี่
เข้าจมูกเหรอเข้าจมูกเหรอ
โอเคมา
คนต่อไปครับป๋า
น้องแปม
เพลงมาเลยค่ะดนตรีมา
นี่เจ้ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เจ๊ไม่เคยกลัว
เรื่องกินไม่เป็นไร
เทปเดียวจบ
หนักกว่านี้ก็ทำมันแล้ว
กล้องนี้นะคะ
เต็มๆเลย
พร้อมหรือยังคะ
ใช่
พร้อมค่ะ1 2 3
โอ้โห
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
ยังน่ารักอยู่ยังน่ารักอยู่
โอเค คำเดียวพอเดี๋ยวหายใจไม่ได้มันอุดจมูกแล้ว
คำเดียวอยู่คำเดียวอยู่
และแล้ว
ครับ
ขอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเชิญพบกับนางเอกของละครเรื่อง
คุณนายสายลับค่ะ
คุณนายสายลับ
ช้าๆลูกช้าๆช้าๆ
เฮ้ยมันเหมือนล้มลงไป
ลงไป ลงไป โอ้เอาสักก้อนใหญ่เลย
กินเหมือนหิว
เต็มปากเลย
ลักษณะเหมือนหิวมา
โอเค
ลักษณะเหมือนหิวมา
โอเคไหมลูก
เอาได้โอเค
โอเค
โอเค
สาวถือว่าเป็นการแบบหยอกล้อกันเล่นเล็กน้อยนะฮะ
ครับ ขาขา
แม่น่าเสียดายจริงๆครับที่เวลาหมดลงซะแล้วเพิ่งจะสับขาหลอกกันไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ามาสนุกสนานกันต่อกับบทลงโทษที่โหดกว่าเดิม
ในรอบนี้คนที่ทายผิด จะต้อง จูบกบ
ฮะ
เฮ้ยปุ้มอย่าหนีโอ้ เฮ้ยปุ้มไปไหนคิง
เอาแล้วมันเผยอต้องเผยอสู้ต้องเผยอสู้ว้าย โอ้ดูดดื่ม
เดี๋ยวนะ
ไอ้
ดาราคนไหนจะโดนจูบกบสัปดาห์หน้ามาร่วมลุ้นกันแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีคนโดนแน่นอน